สวัสดีครับ วันนี้พาทุกท่านมาเยี่ยมชมธรรมชาตินะครับ มาเที่ยวน้ำตก ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มีอยู่สถานที่แห่งหนึ่งคือ น้ำตกถ้ำโสดาอำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มาช่วงนี้ฝนตกน้ำตกมี ไหลแรงมากนะครับ เห็นชมวิวทิวทัศน์แล้ว ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ มา เที่ยวถ้ำโสดานะครับแห่งนี้ ที่ว่าเป็นถ้ำก็เพราะว่ามันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้ก็คือเป็น ชะง่อนผาโผล่มา แล้วก็มีพระนะครับเป็นสำนักสงฆ์ถ้ำโสดานะครับ พาทุกท่านมาชมธรรมชาติศึกษาธรรมชาติ เล่นน้ำได้ด้วยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น เด็กๆนะครับเล่นน้ำ เล่นน้ำได้แล้วก็ลงไปเรื่อยๆนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อยู่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ห่างจากหนองพอก ไม่กี่กิโลเมตรนะครับ มาถึงหนองพอกแล้วก็ตรงมา ถนนที่ไป อำเภอเลิงนกทานะครับ แล้วถึงจุด ป้ายบอกให้เลี้ยวก่อนถึงมหาเจดีย์ชัยมงคลนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ เข้ามาประมาณ 10 กว่ากิโลเมตรนะครับ ก็จะมาถึงสำนักสงฆ์ถ้ำโสดาแห่งนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นชะง่อนผาโผล่มาแล้วก็เป็น วัดนะครับเขตนี้เป็นวัด ถ้ำโสดา สวยงามมากครับ มาถึงวัดก็ต้องไหว้พระนะครับ
ชอบคลิปนี้สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สำหรับนี้สวัสดีครับ